ช่วงนี้ โควิดก็เริ่มซาลง หลายๆที่เราก็เริ่มเปิดเริ่มออกเดินทางกันได้ ทางสวนพันพรรณที่เชียงใหม่ ก็จะเริ่มเปิดฝึกอบรมกันจริงๆจังๆวันที่ 13 ถึง 17 กรกฎาเนี่ย อีกไม่กี่วันเนี่ย เราจะมีคอร์สปักหลัก ที่สวนพันพรรณ คอร์สปักหลักเป็นคอร์สเกี่ยวกับการ ออกแบบ พื้นที่แล้วถ้าเรามีที่แปลงหนึ่งเนี่ย เราจะออกแบบยังไง จึงจะทำให้ ที่แปลงนี้มันเลี้ยงตัวเราได้มีรายได้เลี้ยงตัวเองได้จริงๆก็ จะเป็นรายละเอียดในการออกแบบเป็นทฤษฎี มากกว่าครึ่ง ที่เหลือก็จะเป็นการ ลงมือทำ ดูเทคนิคการทำต่างๆ เพื่อให้เห็นภาพและเข้าใจ เพื่อกลับไปทำจะได้ มีคำถามน้อยลงหรือมีความมั่นใจมากขึ้นที่จะทำใครสนใจคอร์สปักหลัก ก็ เข้าไปดูใน Facebook หรือเพจของพันพรรณ organic farm ได้ ซึ่ง อีกคอร์สหนึ่งก็คือที่ยโสธรสำหรับคนที่อยู่ทางภาคอีสาน ไม่อยากเดินทางไกล ก็จะมีคอร์สการออกแบบพื้นที่ ซึ่ง ทางภาคอีสานที่พันพรรณยโสเนี่ย ก็จะเป็นวันที่ 5 ถึง 8 สิงหา ต้นเดือนหน้า ปี 65 นี้ ฉะนั้น ใคร สนใจก็ติดต่อได้คอร์สออกแบบนี้ก็ คล้ายๆกับคอร์สปักหลัก คล้ายๆกันเลยเหมือนกันแต่ว่าคนที่อยู่ทางอีสานก็ไปทางนั้นคนที่อยากมาทางเหนือก็มาที่เชียงใหม่ ถ้ามาเชียงใหม่ ก็จะได้เห็นภาพของชุมชนการอยู่ร่วมกันเชียงใหม่เนี่ยไม่ได้มีภาพของการออกแบบเพื่อให้มีรายได้ แบบ เลี้ยงตัวเองได้เพราะเชียงใหม่เป็นเป้าหมายหลักก็คือการเก็บเมล็ดพันธุ์รักษาพันธุ์พื้นบ้านนั่นคือเป้าหมายหลักของ พันพรรณเชียงใหม่เราตั้งพันพรรณมาเพื่อที่จะ เก็บเมล็ดพันธุ์เป็นหลักฉะนั้นเราจึงเน้นการปลูกเพื่อเก็บเมล็ดพันธุ์ช่วงนี้ก็จะ ไม่ได้มีอะไรให้ดูมากมายแต่ก็จะได้เห็น ความเป็นชุมชนเห็นถึงการจัดการน้ำการออกแบบเรื่องน้ำ การอยู่ร่วมกันและ ถ้าไปที่ยโสที่นั่นก็จะเป็นอีกภาพหนึ่งที่นั่นก็คือภาพของการออกแบบพื้นที่ ที่ให้เลี้ยงตัวเองได้ ก็ จะเป็นคนละภาพกันเพราะว่าพันพรรณ เป็นชุมชน ที่อยู่กันมากถึง20กว่าคน และ เป็นชุมชนที่คนมาเรียนรู้ร่วมกัน และก็เป็นที่เก็บเมล็ดพันธุ์เพื่อแจกคนเป็นหลัก ฉะนั้น รายได้ของพันพันจึงไม่ได้มาจากการปลูกผักหรือทำสวน เพราะว่าเราทำเพื่อเก็บเมล็ดแล้วแจกคน แต่ว่าเราต้องหาทุนจากการขายของขายผลิตภัณฑ์ต่างๆ ในเพจของพันพันฟาร์มช็อป รายได้ทั้งหมดก็จะเอามา ใช้จ่ายในสวนเพื่อที่จะผลิตภัณฑ์ เวลาเรามีคอร์สมีอะไรต่างๆเนี่ยคนที่จ่ายได้เราก็อยากให้จ่าย เพื่อที่เราจะได้เอาเงินมา ทำในเรื่องของการเก็บเมล็ดพันธุ์ คนที่จ่ายไม่ได้ก็บอกว่าจ่ายไม่ได้ ถ้าสนใจจริงๆก็มาได้ติดต่อเข้ามาแจ้งเข้ามาได้เลย ทุกที่พันพันก็จะเป็นแบบนี้ก็คือเราจะเน้นเรื่องการเก็บเมล็ดพันธุ์ แต่ที่ยโสเราก็จะเก็บเมล็ดพันธุ์ด้วย แล้วก็จะทำให้เป็นตัวอย่างของการออกแบบพื้นที่ ที่นั่น แต่ที่นั่นเพิ่งเริ่มมายังไม่นานก็เลย จะได้เห็นภาพการเริ่มต้นใหม่ๆ ที่ยโส ฉะนั้นชอบแบบไหน อยากอยู่ใกล้ที่ไหนก็ไปที่นั่น มาเชียงใหม่ก็ได้หรือไปยโสก็ได้ เชียงใหม่วันที่ 13 ถึง 17 13 14 15 16 17 5 วันมาที่เชียงใหม่ แต่ถ้าไปยโสก็จะวันที่ 5 6 7 8 4 วัน ก็ อยู่ใกล้ที่ไหนไปที่นั่น นี่คือคอร์สที่ เราจะเริ่มเปิดในช่วงโควิดซาลงตอนนี้ ใครสนใจก็ติดต่อ ถ้า ที่ยโสติดต่อที่เพจของพันพันยโสทางโน้น ที่เชียงใหม่ติดต่อที่พันพันออร์แกนิกฟาร์ม ติดต่อคนละที่คนละแห่ง ก็ เช็คดู ในเว็บไซต์ในไอ้ Facebook ของแต่ละที่ได้เลยครับ